สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ยังอยู่กับงานเลี้ยงรุ่นของกลุ่มเขียนแบบโยธานะครับ ซึ่งแม้ว่าคณะของเรานี้จะเป็นอันฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว แต่คุณกิติครับ คุณกิติวันนี้ผมอยากให้คุณกิติได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งครับ จริงๆแล้วงานวันนี้ จะไม่ประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าไม่มีเขานะครับ ดีใจมากครับที่เขามาร่วมงานในวันนี้ คุณสุธรรมพรสันเทียครับ อยู่ไหนครับ คุณสุธรรมไม่อยู่ครับ เรามาพบกับคุณโชดกของเราดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณโชครับ
ฮะ
มาตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
มูชิมูชิ
มุชิมุชิ คือเขาฟังภาษาไทยไม่ได้ ฟังภาษาไทยไม่ได้ คือมุชิมุชิเนี่ยเขาบอกว่าเขามาถึงเมื่อตอน4:30รถติดมาก เพราะว่าวันนี้มีคอนเสิร์ต Big Mountain ด้วยนะครับ แล้วก็ กลับวันไหนครับ
อืม
เขาบอกว่าอาหารการกินที่นี่ก็ดีอาหารอร่อยบรรยากาศดีแล้วก็อยู่ต่ออีก2วัน แล้วก็น่าจะขึ้นเครื่องบินกลับที่ญี่ปุ่นเลยครับผมคุยกับมันแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องคุยอะไรกับมันแล้วเพราะว่ามันคงไม่ตอบอะไรมากไปกว่านี้นะฮะ มองไปทางด้านนู้นครับ ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติของเรา